สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางปู่โรงโม่ครับ FC ครับผมมื้อนี้มาฮอดมาถึงนะครับเนาะของปู่เข้าตรงๆนะครับเด้องวดที่ผ่านมา 91 เข้าตรงๆครับ FC ผมกรารนมัสการปู่
เจริญพร
ครับผมโอ้ของปู่เข้าคักเนาะปู่เนาะ2 ตัว 91 ตรงๆ ตรงๆเลยเนี่ยเลขปู่นี่
เลขลาวเด้
เลขลาวตัวไหนล่ะปู่
537เด้
537เอ้าเข้าตรงๆตัวสันปู่ อ้าวบ่ฮู้ว่าเลขผมบ่ได้เห็น ซื้อเลขลาวเอานี่ครับ FC ครับผม ปู่ว่า เข้าตรงๆ537ก็เลขไทยเฮานี่ก็91นะครับเด้อ FC ผมโอ้ไปเข้าลาว537อีกบ่ปู่3ตัวเลย
สามตัวเลย
ปาดตัว FC ครับผมนะ อย่าลืมนะครับเด้อ ไปลาวน้ำกระไดของปู่ครับพี่ผมก่อนจะไปถึงไทยไปลาวก่อนนะครับเนาะ ต้องผ่านมาประเทศไทยแล้วข้ามประเทศลาวไปครับพี่ครับผม ขี่รถมาปุ๊บฮอดอุดรยังบ่ทันนี่วิทย์ อุดรปุ๊บก็ข้ามไปลาวกลับมาไทยอีกได้ครับพี่ครับสำหรับของปู่โรงโม่ครับพี่ผม เห็นบ่ครับพี่ผม91เต็มๆเลยไม่ต้องกลับนะครับนะ537เข้าตรงๆ ครับ ทางลาวด้วยครับเด้อมีฮอดลาวฮอดไทยครับพี่ผม3 ตัว 2 ตัวเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีโชคมีหมานกับปู่ก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงปู่ครับพี่ครับผม เอามาฟังปู่สิเว้าความฝันสู่ฟังว่าปู่ฝันหยังงวดนี้ครับ FC ครับ โอ้ เขาคักเขาเนี่ย โอ้บ่คิดพ้อเลยปู่เอ้ย สำหรับผู้มักเนาะปู่เนาะ ผู้บ่มักกัดจัดไปทางไทยเฮานี่ล่ะรัฐบาลไทยเอ้า โอ้ตีวันบ่ได้เอามานำ ฝันจังไหนปู่งวดนี่
วันนี้ก็ฝันว่ามีพระ มาหา พระตายแล้ว
เอ้าพระตาย
พระตายไปแล้ว เป็นหมู่พวกกัน
โอ้ผีพระมาหาปู่
หมู่พวกกันมาหากัน
ครับ เอาอีหยังมาฝากมาต้อนปู่ล่ะ
แกก็มีแต่เจ้าของอย่างเจ้าของอย่างนั้นมาให้หลายอยู่
โอ้หิวของมานึงตุงนางมาเลย
หลายอย่างอยู่
ครับผม
แต่ก็เลยมาว่า หมู่พวกเพี้ยนกันเป็นเพี้ยนเป็นอย่างเพี้ยนเก่ากันแต่ก่อน
ครับ
เลยว่า พระเป็นหมู่เก่ากัน
อืม
แกก็มาตายไป ตายไปก็เลยถือว่าเป็น
อืม
พระเปลี่ยนเก่าหมู่เก่าเลยว่าเป็นสูเป็นเก่าซั่นดอก
โอ้ยังมีตัวเก่าอยู่ว่าเถาะ
ก็เลยว่าเป็นหมู่เก่าเลยเป็นเก้า
อืม
ตายไปแล้วก็จะเป็นศูนย์ตัวซั่นดอก
อืม โอ้
พระนี่มันตายไปแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์ตัวซั่นดอก
โอ้
บ้านพอดีกับผู้น้องสาว น้องสาวมันก็เลยมา พอดีมา มันก็เลยมาถามว่าหลวงพี่ บ้านเป็นผู้ใดอะว่าซั่นเอาก็หมู่เก่าข่อยนั่นตัวว่าซั่น
โอ
เพี้ยน้เก่าข่อยเนาะว่าซั่นข่อยก็สิจำบ่ได้ว่าซั่น
เออ
มันก็เลยว่านั่นล่ะพี่ชายใหญ่หนูว่าซั่น
โอ
นั่น้ล่ะพี่ชายใหญ่หนูว่าซั่น
อืม
ชื่อว่าอีนั่นชื่อว่าอีจอย
อ้อ
ชื่อว่าอีจอย อีจอยแต่กี้มันเพิ่นก็คนจอยแต่ เลยเอิ้นมันอีจอยอีจอย
โอ้ครับผม
ต่อมาก็แต่ชื่อมันบ่ได้ว่าจั่งซั้นชื่อมันว่าอีน้อยว่าซั่นชื่อมัน
อื ม
ชื่อมันว่าชื่อว่าน้อย
อืม
บ้านก็เลยว่าอีจอย
อืม
เลยจอยจอยก็น้ำเจ็ดซั่นว่า
เออ
จอยก็น้ำเจ็ด
อืม
น้อยน้อยนี่มันก็สิเป็นน้ำหนึ่งติซั่นว่า
เออผู้เดียวมีสองชื่อ อ๋อแต่ว่าปู่นี่ถนัดเอิ้นทั้งอีจ้อย
น้อยน้อย น้อยก็น้ำเลยน้ำหนึ่งว่าซั่นว่า
เออ อื
<laughs> เลยว่าเอ๊ะมันจะเป็นจั่งใดซั่นดอกว่า
ม ครับ
ก็เลยคิดว่ามัน71ว่าซั่นน่ะ
โอ้อืม
คิดว่า เป็น71
71อืม ตั้งแต่ หมู่เก่านี่ปู่ว่าตีเป็นหยังก่อปู่
เป็นเก้า
มันสิบ่มาสู่เก่า91บ่ปู่ ว่าหมู่เก่าไหม
หมู่เก่าเพี้ยนเก่าก็เป็นเก้า
เออ เป็นพระแต่ว่าตาย
เป็นป้าตายไปแล้ว
โอ้พระตายไปแล้วโอ้ปู่ก็เลยว่ามันเป็น90อืม
นี่ก็เรียกว่าเก้า
อา
เรียกว่า90ซั่นดอกว่า
เออ 90พระนี่เด้ปู่บ่เอาติ
<laughs> เพราะว่ามันตายไปแล้วเป็น 90
อ๋อ ครับมี90เนาะปู่เนาะ
มันเป็น90
อืม มี90มีหยังอีกนะปู่
บ้านก็พอดีมาผู้น้องสาวว่าพี่ชายใหญ่
เออ
พี่ชายนี่ก็มาเป็นเจ็ด
โอ้พี่ชายนี่เป็น7
เป็นเจ็ดนี่
ครับ
เจ็ดก็ว่าชื่อว่าน้อยน้อยก็เป็นหนึ่ง
อืมครับผม
มันก็เลยเป็นอันนี้071ก็เป็นเลขสามตัว
โอ้สามตัวนี่เป็น071
เออ
071
071สามตัว
อืมครับผม สองตัวนี่90กับ91
90กับ71
โอ้ <laughs> หลุดปากไป91โอ้
90กับ 71
เออ 90กับ71นะครับเด้อ FC ครับผมอืม
เออ
อืม เอา เป็น91สิยังบ่ปู่
<laughs>
ปู่เก่าโอ้หมู่เก่า
เก่ามันก็ยังอยู่
อืมมันมีโอกาสเป็นได้บ่ปู่
มีโอกาสมาคือเก่า
เออ91เนี่ย อืมเอากันไว้เนาะปู่เนาะ91 90
บ่
ฮะ
91บ่อันนี้
โอ้91บ่เอา
บ่
บ่ตกลงว่าติปู่ อืมเอานี่ล่ะซ้ำนี่บ่ปู่
เพราะว่าคนชื่อว่าจอยคนชื่อว่าอีจอยนี่
อืม
เอ้า แต่กี้ชื่อว่าจอยซั่นน่ะมึงชื่อว่าจอย
เออ
บ้านมันบ่จอยเด้บ้านซั่นน่ะมึงมันบ่มันจอยเด้ซั่นน่ะบ้านมันอ้วนนะซั่นน่ะว่า
เออ โอ้
บ้านมึงอ้วนเด้บ้านนะซั่นน่ะ
อืม
มึงอ้วนซั่นน่ะว่า
ครับ
มึงอ้วนขึ้นเด้บ้านมึง
อืม
ซั่นน่ะ มึงอ้วนแต่เก่าแต่กี้มึงจ่อยๆซั่นน่ะกูเลยมึงอีจอยอีจอยซั่นน่ะว่า
อืม เออ
บ้านมึงอ้วนบ้านซั่นน่ะว่า
เออ
มึงอ้วน
อ๋อ
มึงอ้วนขึ้นกว่าเก่าซั่นดอก
อืม
ว่าให้มัน
ครับ อืม ปู่ก็เลยว่าตีเอาตาตะนามชื่อนี่แน่
ก็เลยว่า นี่แล้วก็มาเข้ากันกับน้อยนี่ละ
เออ
มาเข้ากันกับอีน้อยก็คือว่า
ครับ
อ้วนอ้วนกับน้อยก็พอๆกันนะอ้วน
เออ
น้ำออกับเอ็ดเนาะ
เออ
อกับเอ็ดก็เป็นหนึ่งคือเก่า
ครับผม
ก็เลยว่า71คือเก่า
โอ้มีแค่สามตัวนี่071
071เพราะว่ามันตายไปแล้วเด้
เออ
ตายไปแล้วนะ
อัน ตายไปแล้วนี่ก็เลยว่า071คันสองตัวนี่เป็น71กับ91เพราะว่าคนอ้วน
คนอ้วน
กับหมู่เก่าตัวเก่ามันสิยังเลขเก้าสิยังว่าเถาะ โอ้ครับผมอืม
หนึ่งหนึ่งมันต้องยั่งหนึ่ง
ครับผมอืม
แล้วก็เมื่อคืนก็มาฝัน
เออ
เมื่อคืนมาเกิดนิมิตฝันว่าพ่อใหญ่
ครับ
ล้านพรสุวรรณ
อืม
อยู่อำเภอหนองพอง
ครับ
จักมีบ่มีได้ล่ะ
เออ <chuckles> เออ
<laughs>
แล้วว่าฝันไปฮอดพุ่น
ฝันไปว่าพุ่นจักมีบ่มีว่าเราสมัครคนงาน
ครับ อ้อ
เราตั้งสำนักสมัครคนงานหาคนงาน
อืม โอ้ตั้งบริษัทจัดหางาน
กรมแรงงาน กรมแรงงาน
ครับผมอืม
เรารับสมัครคนงานผู้ใดจะไปทำงานไสก็สร้างต่อไปลงสมัครกับเรา
อืม โอ้ครับผม
บานพอดีกันเลยไปคนหลายไปสมัครหลาย
อืม เออ
เป็นไดว่าซั่น คนสมัครหลายเป็นไดว่าซั่นถามเรา สมัคร100 กว่าเราว่า
โอ้
100 กว่านี่ละเราว่า
ครับอืม
100 กว่า บาทพอดีก็เลยว่ามันบ่ถึง200ซั่น ก็นี่อยู่ในละวาง100 กว่า200นี่ละเราว่าซั่น
อ๋อ
เอาว่าซั่น บาทก็เลยย่างเข้าไป เขาหลายคนเต็มอยู่
ครับ
ก็เลยย่างเข้าไปเลยว่า เอาว่าซั่น เขาตกคนงานไปตกหมองละสองคน
อืม
หมองละสองคนก็ได้ว่า หมองละสองคน ไผสิตกกรุงเทพ ไผสิตกกรุงเทพ ไผสิตกเชียงใหม่
อ๋อ
ผู้ใดตกเชียงใหม่ว่าซั่น
ครับ
ผู้ใดสิไปตกกรุงเทพผู้ใดสิไปตกเชียงใหม่ว่าซั่น
อืม เออ
<laughs> ก็เลยว่า หมองละสองคนว่าซั่นคน
อืม
ที่เข้าไปทำงานว่าซั่นว่า
ครับ อ๋อเขาสิเอาแค่ละสองคน อ่า
ก็เลยว่ามาเป็น อันนี้มาสิมาเป็น2772บ่ซั่นว่าสมัคร้แรงงานนี่
โอ ครับผม
กรมแรงงานนี่สิมาเป็น 72 นี่สิเป็น290ไปซั่นบ่ซั่นว่า
อืม โอ้
กรุงเทพเด้
ครับผมกรุงเทพ
กรุงเทพ
290ว่าติปู่
290ไปซั่น
อืม290มองละสองคน
เอา หม่องละสองคน
เออ
<laughs>
สองคนปู่เลยว่าอันที่เป็น72 27ปู่
บ่เอาซะนี่
บ่เอาบ่
มันไปยากอยู่นะ
โอ้มันไปยาก
มันไปยาก
อืม
นี่ว่ามันเป็น290เพราะว่ากรุงเทพเด้
ครับผมอืม
ไปทำงานกรุงเทพเขาตกไปสองคน
อืม
<laughs>
โอ้ก็ได้มีเลขสามตัวอยู่สองหางคือ071กับ09290เนาะปู่เนาะ เออมันก็เลยมาเข้ากับความฝันชุดแรกคือมี90อยู่ อืม ตัดก็ซ้ำตัดออก90อ่า ก็ มัน29ของซั่นบ่ปู่ ตัดบ่ปู่ ตัวนี้
มันหลายตัวพุ่นตัว
นี่อ๋อเอา
ตัดก็ตัดตัด29ก็ตัด
ตัด29ไว้เนาะปู่เนาะ อ๋อ มี29ไว้นำครับ FC ครับผม
แต่ลาวก็อยู่นี่ได้ล่ะ
โอ้ลาวก็อยู่นี่เลย
ลาวก็อยู่นี่ล่ะ
เอาไปทั้งลาวทั้งไทยเลยนะครับด้วย FC ครับผม
<laughs> ลาวก็อยู่นี่ล่ะ
เพราะว่าอยู่ในนี่เบิดว่าซั่นปู่ว่า ไปลาวก่อนก็ได้ครับ ผู้ใด มักทั้งลาวก็ไปลาวก่อนผู้ใดมักว่าโอ้ยบ่เอาดอกหลายตัวซั่น ตัวนี้ท่านก็เอาตัวนี้นะครับเด้อ FC ครับผม ไปได้ทั้งลาวครับ FC ครับผมสำหรับของปู่คือว่างวดที่แล้วเห็นบ่ครับผม375 3ยังก็357บ่ปู่ เอ้ย537
37 573
ครับเข้า3ตัวเลยครับ FC ครับผม
573นะ
ครับผม ปู่บอกว่าไปได้ทั้งลาวนะครับนะ ก่อนสิฮอดไทยเฮาเลยครับเด้อ ขี่รถไปลงเที่ยวตลาดเมืองลาวก่อนครับ FC ผมไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำก่อน มีคนมีโชคมีหมานกับปู่บ่ครับ FC ครับผม คันมีคนมีโชคมีหมานกับปู่ก็อย่าลืมขึ้นฮอดขึ้นถึงปู่เด้อครับเด้อ โทรมาหาปู่โดยตรงนะครับ FC ผม อยากทำบุญร่วมกับปู่นะครับ มาโทรมาหาปู่โดยตรง เบอร์โทรก็คือสิจำได้หมดอยู่เนาะครับ FC ครับผม นะ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม